อ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขี่เรือ น้องปลาจะมาขี่เรือ
ขี่เรือ ไปตามพี่จูนไปเลยนะคะ
มาแล้วพ่อ
นี่
น้ำตรงนี้
เห็นปลาไหม
ไหน
ปลาเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาเรือมาก่อน
น้องไม่เห็น อยากขี่ เลย พ่อรอก่อนมานี่ รอลุงพับก่อน รอลุงพับอีก
เดินมาเลยเดินมาเลย
เดินมาเลยพ่อ น้องพ่อเท้าพี่ น้อง
มามา
มันมีอะไรเนี่ย พี่จูนก็ไม่รู้
หาขึ้นเลย
ไม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้น ก้าวขึ้น นั่งลงนั่งลงทีนี้ พอนั่งตรงนี้
นั่งไหนอ่ะ ว้า
นั่งลงนั่งลง โค้งเคงคืออย่างนี้ได้เหรอ
ชิวจัง
เอานั่งเลยนั่งดู นั่งซะก่อน อย่าเอามือไปจับนั่งลงดีๆแต่พอนะนั่งดี
นั่งแบบนี้
นายไม่นั่งลงดีๆมันจะคว่ำเด้อ
ก็ทำไป
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นั่งดีๆนั่งลงนี่นั่งลง
ก็ทำหนูจะกลัว
อย่าขยับ ไม่ถ้าตกน้ำแล้วไม่ได้นะ
ว่าว่าตกน้ำยังไง
นั่งดีๆแต่พอนะ นั่งดีๆนั่งลงดีๆ
นั่งเลยพี่จูน
อืม
จับไว้ สู้สิ
เอานั่งดีๆเด้อ
เออเพราะตั้งไว้นั้น รอบขาเมื่อไรจะไปคะ
กำลังจะไปค่ะ
ไปไหนแล้ว อ้าว ทำไมมีอันที่พายอยู่พ่อ
เออเขาเรียกว่าไม้พาย
ไม่พาย ชื่อตุจัง อยากกินไม้พายอ่ะ ชอบเอาไม้พายหน่อย
ไปแล้วนะพ่อนั้นนะ พ่อปล่อยไปแล้วนะนั่งดีๆเด้อเดี๋ยวพ่อเด้อ
ไม้พายด้วย
ทำไมขยับไม่ได้เด้อเอาพายเลยพายเลยเอา
เอ๊ะทำไมมันเอาออกไม่ได้อ่ะ
ไม่นั่งนั่งตรงนู้นหนูหนูนั่งตรงนู้น
สูงจังเดียว
เออนั่งตรง เออไม่หันหน้ามานี่หันหน้ามาหาตาพอด
พายไปไหน
เออเอาพายมาเออเอาพายมาเออ เอาพายมาเลย
จัง
เออ ตาพอดตาพอด
เฮ้ย
ไม่พายมาข้างหน้าหรอวะ
ไป
เออหนูก็เอาไปข้างหลัง เออพายไปข้างหลัง เออมันถึงจะมาข้างหน้าเออเห็นไหมมันมาแล้วไง นี่ไง <laughs> ถ้าหนูอยาก
ป่าไม้มันตายตรงไหนอ่ะ
ถ้าหนูอยากให้มันไปข้างหลังหนูก็ เออ
ไปเดี๋ยวนะ
มานั่งลงนั่งลงนั่งลง อย่ายืนลูกอย่ายืนนั่งเลยดี
ค่ะ
เออ
น้องเถิด พ่อท้องหนูทำไม่ไหวหนูไม่เอาพาย พ่อท้องมาซุกให้หน่อย ซุกให้เน่ซุกให้เน่
ดันดันดัน
ลุงท็อปซุกให้หน่อย อ้าวมันมีอะไรเลยนะไป
ไปนะพ่อไม่ไปด้วยนะ
โอเค
หนูไปกับน้องพอสเลยนะ
ค่ะ ว้าว สุดยอด
อืมอืมแต่พอสพอสพอส
อะ ในน้ำเลยเนี่ย
อืม
ปากน้องพอด
จูนจูน จูน
จูนจูน พี่จูนหอยไม่ใช่
นกอะไรนั่งดีๆแต่พอนะนั่งดีๆนั่งลงดีๆนั่งเจ็บๆเลยเออ
ตูติด
เอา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  จูนจูนจูน
จูน พี่จูน
ฮะ
ไม่มีจระเข้
มันบ่มีแล้วจระเข้มันไม่ใช่มันไม่มีเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันมีแต่ปลาเนี่ยแหละมาไหม
ปลาแล้วปิง
ไปป่ะนี่ไปมันค่ำละ
ไม่
เอานั่งดีๆนั่งดีๆแต่พอนะ พรุ่งนี้ค่อยมาขี่ใหม่ แล้วให้ปู่ซักเอาจูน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  เลือกได้เลือกได้ เลิกได้
มาถามว่ามีแต่หู น้องขอแต่ว่าเราไม่เห็นรักหนูเลย อยากลงอ่ะ ขอลงได้ไหม ขอโทษอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพากลับเขาอยากลง ขอลงนะ ลงได้ไหม ลงได้ไหม
เอาเจ้าพอดลงได้อยู่บ่มันเลิกได้ เอาลงเลย เลิกได้
รองเท้า ขอถอดรองเท้า ถอดว้าพี่จุดถอดรองเท้านะ พออยากไปเหยียบเกียร์บ้านแล้ว
<laughs> ไปเร็วไปเร็วเอาจูน ขึ้นมาขึ้นมาแต่พอดบอสบายได้ฮะนะ เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเร็ว เอาพอดพอดพอดไม่วิ่ง
อย่ามึง
ไปไปไม่ไม่น้องพอดไม่สบาย จูนจูนรองเท้าจะพอดไปไหนแล้วเนี่ย
รักน้องพอสอ่ะ
เออ นะ
ช่วยด้วย
เอารองเท้าน้องพอดไปไหนแล้ว
ไปพ่อไป
เอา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 พอดขึ้นมาขึ้นมา
ว้ารองเท้า
จูนจูนเอาน้องโทรศัพท์พ่อ
เอ็นไปเลย
ระวังรถล้มด้วยลูกเด้อ
เอาพี่แนนเอง
โอ้ข้าวงามแต่พี่น้องปีนี้ นะครับ ข้าวสวยมากเลยนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พาเบิ่งสวนปาล์มตุสะ โอ้ย
อะไรที่ทำแบบนี้
โอ้รังรังนกนี่
พ่อท็อปดูนี่พ่อท็อป
คุณจูนคุณจูนเห็นรังนกไหมนี่
ไหน
ลงมาดูดิ
รังนกทอด
นี่ไงนี่ไงดูดิ พอลงมาไหม ลงมาดีๆลองตก พูดน่ะ นี่ไงรังนก
มันเป็นรู <coughs> เอามาทำไมอ่ะ เห็นก่อนแล้ว ไม่เห็นแล้ว ก็ขอไป
ไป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 ไหนนี่จะไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้านเนาะโอเค
กลับบ้านอยากไปดูเออน้ำสวนปั๊มที่น้ำท่วมเฮ้ย เย้ กลับไปไปกลับกลับ นั้น
ตามเฮ้ยรถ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  พอดพอดพอดเอาเห็นรถนี่ที่เลื่อนออกไปนี่ ฮะ